สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ หัวข้อของเราก็คือ มีใครที่กำลังแอบชอบคุณอยู่ เขาเป็นใคร เรามาถามไพ่กันนะคะ แล้วก็ให้ทุกคนนั้นทำสมาธิไปกับแม่หมอ ว่าเขาเป็นใครที่กำลังแอบชอบคุณอยู่ คนที่แอบชอบคุณอยู่เขาเป็นใครคะ คนที่แอบชอบคุณอยู่เขาเป็นใคร คนที่แอบชอบคุณอยู่เขาเป็นใครคะ ไพ่ใบแรกขึ้น เดอะสตาร์ น่าจะเป็นคนที่โดดเด่นดูดี มีออร่า น่ารัก สดใส เป็นคนที่อ่อนโยนอ่อนวัยกว่าคุณก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีความสำเร็จในหน้าที่การงานที่สูงส่ง เป็นคนที่มีหน้ามีตาในสังคม แล้วก็เป็นคนที่มีพลังงานที่อบอุ่นมาก เป็นคนที่อยู่ในใจของคุณตอนนี้ก็ได้ แล้วก็เป็นคนที่น่าจะแบบ เป็นคนที่แบบสบายๆเรียบง่าย แล้วอาจจะเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงอยู่บ้าง ก็เป็นคนที่แบบชอบอยู่กับครอบครัว น่าจะเป็นคนที่โดดเด่นในสายงานของเขาแหละแม่หมอคิดว่าเขาน่าจะมีความสำเร็จในหน้าที่การงานที่สูง แล้วอะไรคะ เป็นคนที่อยู่แดนไกล เป็นคนที่เก็บเอาคุณไปคิดวาดฝัน จินตนาการวาดฝัน ไว้ ว่าอยากจะให้เป็นความจริง ไม่อยากจะให้เป็นความฝันที่แค่เลือนลางห่างไกลแค่นั้น แล้วอาจจะเป็นชาวราศีกุมหรืออาจจะเป็นชาวราศีมีนก็ได้นะคะ ที่เขาแอบชอบคุณ แล้วก็เป็นคนที่คิดมาก เป็นคนชอบกังวลใจ เป็นคนที่ แต่ก็เป็นคนที่ไม่เคยหมดสิ้นความหวังพลังแรงใจ เป็นคนที่มีพลังแรงใจที่ดีมาก เป็นคนที่มีพลัง ทั้งแบบบวกและลบในตัวเอง เป็นคนที่ มีโลกสองด้าน ทั้งด้านมืดและสว่างอยู่ในตัวเอง หรืออาจจะเป็นคนที่เกิดราศีสิงห์ หรือเป็นคนวันอาทิตย์ก็ได้นะคะ เป็นคนที่โดดเด่นดูดีมีสง่าออร่า เป็นคนที่มีชื่อเสียงโด่งดัง เป็นคนที่ทำงาน อยู่ในระดับสูง เป็นคนที่มีรากฐานที่มั่นคง มีความร่ำรวย หน้าตาดี แล้วก็เป็นคนที่มีไฟมีพลังมาก หรืออาจจะเป็นหนุ่มฮอตสาวฮอตก็ได้นะคะ ที่แอบรักคุณ แต่เป็นคนที่อยู่ทางไกล แล้วอะไรคะ เป็นอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่คุณกับเขาเคยจบกันไปก่อนหน้านี้ก็ได้ หรืออดีตความหลังของเขาอาจจะเคยแบบเจ็บปวดรวดร้าว หรือว่าถูกหักหลังถูกเทถูกทิ้งมาหมาดๆก็ได้นะคะ แต่ก็เป็นคนที่มีความหวังอยู่เสมอ หวังว่าจะพบคู่แท้ หรืออาจจะเกิดในราศีพิจิกก็ได้นะคะ เป็นคนที่มีไฟอยู่ในตัวเอง แต่อาจจะมีอดีตที่ไม่ค่อยจะดี แล้วอะไรคะ เป็นคนที่ปรับตัวเอง เข้ากับทุกคนได้ไว แล้วก็อาจจะเป็นคนที่หลายบุคลิกหลายอารมณ์ในตัวเอง มีทั้งพลังงานทั้งบวกทั้งลบอยู่ในตัวเอง เป็นคนที่แบบสามารถปรับได้กับทุกคน แต่ก็เป็นคนที่แบบมีอดีตความหลัง แล้วอะไรอีกคะ คนที่แอบรักแอบชอบคุณอยู่เขาเป็นใครคะ เป็นคนที่มีความเป็นเด็กกว่าคุณอย่างแน่นอน แล้วก็เป็นคนที่เดินทางบ่อย ไม่ค่อยอยู่กับที่ เป็นคนที่เข้าได้กับทุกคนชนชั้นวรรณะ แล้วก็เป็นคนที่เริ่มต้นใหม่อยู่เสมอ เริ่มต้นชีวิตใหม่ได้แบบบ่อยมาก แล้วก็เป็นคนที่รักอิสระ อาจจะดูเป็นเหมือน อ่า ชายเจ้าชู้อยู่บ้างนะคะ เป็นคนที่เฮฮาลันล้าปาร์ตี้ หรือคุณกับเขาอาจจะรู้จักจากการเดินทาง หรือการเดินทางผ่านสื่อได้พบได้รู้จักกันก็ได้ เขาเป็นใครคะ ถามอีกใบหนึ่งนะคะ เขาเป็นใครคะ เขาเป็นคนที่รักแรงเกลียดแรง ขี้หึงขี้หวง อารมณ์ร้อน หรืออาจจะเป็นคนวันอังคารก็ได้นะคะ หรือเป็นวันจันทร์ก็ได้ หรืออาจจะเป็นคนที่คุณกับเขาจบกันไป บล็อกกันไปก่อนหน้านี้ก็ได้นะคะ อาจจะด้วยปัญหาบางอย่างที่คุณอาจจะไม่ค่อยเข้าใจกัน หรือเพราะการเดินทางเวลาที่ไม่ค่อยตรงกันก็เลยไม่ได้พูดได้คุยกัน เขาก็ยังแอบรักแอบชอบคุณอยู่ หรือคุณกับเขาอาจจะแยกทางกันไปเพราะต่างฝ่ายต่างแบบไม่ค่อยจะยอมให้กันก็ได้ หรือยังไม่ได้ปลดบล็อกหัวใจให้กันตอนนี้ก็ได้ ก็คืออาจจะเป็นคนที่คุณอาจจะพบเจอกันแบบไม่คาดคิดคาดฝันก็ได้ หรืออาจจะเข้ามาแบบกระทันหันกระทันด่วนก็ได้ ที่คุณก็อาจจะไม่รู้ตัวก็ได้ว่ามีใครคนหนึ่งที่แอบรักแอบชอบคุณอยู่ตอนนี้ แล้วเขาจะทำอะไรต่อจากความสัมพันธ์นี้ไหมคะ นับจากวันนี้ไปในหนึ่งเดือนนี้เขาจะ take action อะไรไหม เขาจะ take action อะไรไหมคะ แม่หมอคิดว่าเขาน่าจะแบบ เตรียมตัวเองพร้อมแล้วก็ได้ที่จะ เข้ามาบอกความรู้สึกให้กับคุณได้รับรู้ก็ได้ เพราะว่า เขารู้สึกว่าคุณนั้นเป็นเหมือนแบบ โลกใบใหม่ที่มันสดใสสวยงามน่าอยู่ดูสดใสดู เป็นคนที่ เหมือน ถูกคุณนั้นดึงดูดเข้ามาในชีวิตของเขา แล้วก็เป็นคนที่มีความสมบูรณ์แบบ ที่สุด แล้วก็เป็นคนที่ อาจจะปกป้องตัวตัวเองได้ดีมีความสุข แล้วแม่หมอก็สัมผัสได้ว่าถ้าคุณนั้นเป็นคนที่ จะต้องเป็นหนึ่งเดียวเท่านั้น ถ้าคุณได้เป็นสองนั้น คุณจะไม่ยอมรับกับความรักที่จะเข้ามาอย่างแน่นอน เพราะว่าคุณเป็นคนที่แบบต้องเป็นที่หนึ่งเท่านั้น หนึ่งเดียวในใจในโลกใบนี้ ที่จะไม่มีใครที่เหมือนคุณ เทียบเท่ากับคุณได้ ในความรู้สึกของแม่หมอที่สัมผัสได้นะคะ แล้วเขาจะทำอะไรต่อในความสัมพันธ์นี้ไหม เขาน่าจะหลงรักคุณมานานจริงๆ เขาเก็บความรู้สึกคำพูดเอาไว้เนี่ย เขายังไม่ได้บอก อะไรให้กับคุณได้รับรู้ แม่หมอคิดว่า เหมือนเขาจะใช้แบบ เสน่ห์เล่ห์กลบางอย่าง เพื่อให้คุณแบบ เปิดโอกาสให้กับเขาก็ได้นะคะ หรือเขาอาจจะเป็นคนที่แบบพูดจาหวานหูดูน่าฟัง หรือเขาจะติดต่อสื่อสารกลับมา ผ่านสื่อโซเชียลออนไลน์ให้กับคุณได้รับรู้ แต่บางคำพูดเขาอาจจะพูดแบบ พูด พูดอีกอย่าง แต่คิดอีกอย่างก็ได้นะคะ เขาตัดสินใจทำอะไรอีกไหมคะ เขากำลังตัดสินใจที่จะ เปิดเผยความรู้สึกให้กับคุณได้รับรู้ เหมือนเขาอยากจะรักษา คุณเอาไว้ให้มันมั่นคง หรือ เอ่อ ป่าวประกาศให้กับ โลกได้รับรู้ว่าเขาต้องการ คุณ อยากจะได้คุณมาเป็น ครอบครองเป็นเจ้าของของเขาคนเดียวเท่านั้นแล้วก็ได้ เพราะเป็นคนที่แบบถ้ารักใครก็จะรักจริงจัง เกลียดแรงหึงขี้หึงขี้หวง แล้วเป็นคนที่ อาจจะชอบความท้าทายดู ดูแบบดูดีมีเสน่ห์ มีความแบบมีคนมาแบบลุมล้อมห้อมรักเยอะ หรืออาจจะมี ตัวเลือกเยอะ ก็เลยทำให้คุณกับเขาอาจจะแบบ ไม่ค่อยมั่นใจในความรักครั้งนี้ เหมือนเป็นหนุ่มฮอตสาวฮอต เป็นคนที่แบบ ดูดีมีเสน่ห์มีออร่า มีแต่คนเข้าหามามาแบบ โปรยเสน่ห์ ก็เลยทำให้ หรืออาจจะเป็นคุณก็ได้นะคะ ที่สลับกลับกันก็ได้ น่าจะมีความเป็นเด็กกว่าคุณแหละ แต่ว่า ทุกอย่างเพราะอาจจะด้วยอารมณ์บางอย่าง ที่คุณจะต้องระวังคำพูดนะคะ เพราะว่ามันอาจจะมีปัญหากันก็ได้ เออแล้วไพ่ มาถามไพ่พิฆเนศกันว่าท่านอยากจะแนะนำอะไร ให้คุณกับเขา ถ้าหากคุณนั้นแบบ ถ้าเขาพูดเอ่อสิ่งบางสิ่งบางอย่างให้กับคุณได้รับรู้ นั่นคืออะไรที่เขาอยากจะพูดบอกให้กับคุณได้รับรู้นั่นคือเรื่องอะไร เขาอยากจะพาคุณไปชมวิวทิวทัศน์ไปกระชับความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ แม่หมอคิดว่าเขาเห็นในความเป็นคุณแล้วเขารู้สึกว่า เหมือนเขาแบบเป็นอะไรที่ธรรมชาติเขาเห็นถึงพลังความสวยงาม ที่เขาเห็นแบบ ในความออร่าในความดูดีของคุณด้วยก็ได้มัน ฉายแสงแรงฤทธิ์ให้กับเขาแบบ โดดเด่นในหัวใจของเขา เขาจึงหลงรักในความเป็นคุณด้วย หรืออะไรอีกคะ เพราะว่าจิตวิญญาณของคุณมันผูกพันกันเอาไว้ผูกพันธนาการเอาไว้ก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าทำไมเขาถึงหลงรักคุณ รักแบบด้วยจิตใจจิตวิญญาณที่ผูกพันกันมากๆมันอาจจะเกิดจาก โชคชะตาหรือว่าวิบากกรรมบางอย่างที่คุณกับเขาได้เคยทำร่วมกันมาด้วยก็ได้ก็เลยทำให้คุณกับเขารู้สึกผูกพันกัน แล้วอะไรอีกคะ เขารู้สึกว่า หรืออาจจะเป็นคุณก็ได้นะคะก็คือแบบ อย่าเพิ่งยอมแพ้ในโชคชะตา ถ้าหาก คุณคิดว่า เขาคนนั้นยอมแพ้จากชีวิตของคุณไปแล้ว เขาอาจจะแค่แบบ ไปพักร่างกายก่อนก็ได้ ก็คืออย่าเพิ่งยอมแพ้แม้จะมีอุปสรรค ปัญหาระหว่างคุณกับเขาก็ได้ที่ท่านอยากจะบอก คุณทั้งคู่เพราะว่าถึงอย่างไรคุณก็ มีจิตวิญญาณที่ผูกพันธนาการกันเอาไว้คุณไม่สามารถที่จะตัดใจไปจากกันได้ที่ท่านอยากจะบอก อะไรอีกคะ คุณจะได้สำเร็จ สมหวังได้ครองคู่กัน น่าจะเป็นคู่ที่เหมือนกันกับคุณก็ได้นะคะ ถ้าเป็นคู่รักจิตวิญญาณจะต้องมีอะไรที่ เหมือนเหมือนกันคล้ายๆกันต้องเจออุปสรรคพัน วิบากกรรมมาแบบเยอะมากกว่าจะได้สำเร็จครองคู่ แล้วคุณก็มีโอกาสที่จะสำเร็จสมหวังได้ครองคู่แต่งงานกันด้วยนะคะถ้าเป็น เขาคนนั้นที่เขากำลังแอบรักแอบชอบคุณอยู่ถ้าเขามีพลังงาน อยู่ในตอนนี้ แล้วอะไรอีกคะ ลำดับความสำคัญก็คือชีวิตของคุณกับเขามันจะต้อง ไปทำบางสิ่งบางอย่างก่อน มันยังมีหลายสิ่งหลายอย่างที่แบบสำคัญมากกว่าความรัก ที่ เขาจะต้องไปทำหรือว่าเป็นคุณด้วยก็ได้นะคะ ที่ท่านอยากจะบอกคุณทั้งคู่ ถ้าหากคุณแบบ ได้พูดคุยสื่อสารกัน แล้วอะไรอีกคะที่ท่านอยากจะบอกคุณ สัญญาณแห่งอนาคตที่ดี อย่างแน่นอน จะเป็นอะไรที่มั่นคงอย่างแน่นอนที่ท่านอยากจะบอกคุณ คนที่เขาแอบชอบคุณตอนนี้แล้วก็อาจจะเป็นคนที่อยู่ในใจของคุณนั่นแหละ มีความแบบเป็นเด็ก เป็นคนที่มีอดีตความหลังที่ล้มเหลวแล้วก็เป็นคนที่แบบเริ่มต้นบ่อยมาก อาจจะดูเหมือนเป็นคนที่เจ้าชู้ แต่เป็นคนที่พูดจาหวานหูดูน่าฟัง อัธยาศัยดีเป็นคนเข้าได้กับทุกคนชนชั้นวรรณะ แล้วแม่หมอคิดว่าเขาอาจจะส่งบทเพลง เพลง สื่อสารมาถึงคุณ หรือ เขาพร้อมที่จะปลูกต้นรักไปกับคุณแล้วก็ได้ หรือถ้าสิ่งไหนที่คุณเคยแบบ เคย ปลูก ต้นรักร่วมกันเอาไว้ มันกำลังจะออกดอกออกผล ให้คุณในไม่ช้านี้ก็ได้ก็คือ เหมือนท่านจะบอกว่าอย่าเพิ่งให้คุณแบบยอมแพ้กับโชคชะตาอุปสรรคแม้จะมีปัญหา แล้วอะไรอีกคะที่ท่านอยากจะบอก คุณอย่าเพิ่ง คุณจะต้องอย่าหยุดเพียรพยายาม ที่จะสานต่อความสัมพันธ์ในครั้งนี้ หรือเขากำลังจะเพียรพยายามทุกอย่างเพื่อคุณก็ได้นะคะ ถ้าเขาเข้ามา เพื่อมาอยู่ในชีวิตของคุณ หรือ เหมือนเขาจะแบบ จะพยายามที่จะเติมแต่สิ่งดี เข้าหาคุณ แล้วอะไรอีกคะ หรืออาจจะเป็นสิ่ง ที่คุณกับเขาจะได้แบบรู้สึกแบบ enjoy กับชีวิตของตัวเองมากขึ้น หรือคุณจะรู้สึก ได้เดินทางท่องเที่ยว ชีวิตคุณจะ รู้สึกสบายๆ ชิลๆกับชีวิตมากขึ้น คุณอาจจะรู้สึกสบายใจก็ได้เมื่อได้แบบ คบได้รู้จักกับเขา ก็คือไปไหนก็อาจจะไปด้วยกัน ชีวิตของคุณมันจะดูสนุกสนานมากขึ้น ถ้าหากมีเขาคนนั้นเข้ามา ขอใบสุดท้ายนะคะ ที่ท่านอยากจะบอกคุณ ว่าอะไรคะ ในความรัก คนที่แอบรัก มันเป็นความมั่นคงอย่างแน่นอน ในวันข้างหน้าที่จะมาถึง ขอให้คุณมั่นใจว่าความรักของคุณจะเป็นรักที่มั่นคง จงหนักแน่น มั่นอกมั่นใจ อย่าหวั่นไหว หวั่นกลัว ทุกอย่างมันอยู่ที่จิตใจของคุณมันจะต้องมั่นคง กันทั้งคู่ด้วย แต่แม่หมอก็อยากจะให้คุณนั่นแหละมั่นคงในจิตใจของตัวเองด้วยว่ามันจะเป็นความรักที่ดีที่สวยงามในวันข้างหน้าจะเป็นอนาคตที่ดีที่สดใสอย่างแน่นอน แต่อาจจะต้องใช้เวลา ในการพิสูจน์รักครั้งนี้ มันจะค่อยแบบ ค่อยๆเพาะปลูกกันไปกว่าจะออกดอกออกผลให้คุณแบบ อดทนรอคอยเวลา อย่าเพิ่งยอมแพ้ จงเพียรพยายาม ที่จะแบบพัฒนาจิตวิญญาณของตัวเองให้มัน มั่นคงเติบโตไปด้วยกับความรักครั้งนี้ แม่หมอคิดว่าคุณน่าจะมี หลายสิ่งหลายอย่างที่คุณจะต้องทำต้องเคลียร์ เพราะว่า คุณจะและเขาจะต้องไปลำดับความสัมพันธ์ ที่มันจะต้องเป็นคู่ขนานกันไป มันไม่ใช่ว่า เหมือนความสัมพันธ์ของคุณมันจะต้องสำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรมไปกับคู่รักของคุณ เพราะคุณเป็นคู่รักสายจิตวิญญาณ คุณจะต้องผ่านบทเรียนบททดสอบเยอะมากในความรักของคุณและเขาคนนั้น ที่เขาแอบรักแอบชอบ เขาอยากจะให้เป็นความรักที่เป็นอนาคตที่มั่นคงด้วย แล้วก็จะเป็นความรักที่จะสำเร็จสมหวังได้อย่างแน่นอน แค่คุณอย่าเพิ่งยอมแพ้ต่อโชคชะตาอุปสรรค แม้จะมีอุปสรรคปัญหา กว่าจะผ่านอุปสรรคไปได้ แต่ท้ายสุดมันจะเป็นอะไรที่ มั่นคงแล้วก็ถาวร ยั่งยืนอย่างแน่นอน แต่ว่าคุณจะต้องมั่นคงแล้วก็มั่นใจในตัวเองด้วย คุณจะต้องให้โอกาสตัวเองได้รับรักด้วย หรือคุณจะต้องกล้าลองกล้าเสี่ยงกล้าตัดสินใจที่จะเริ่มต้นพัฒนาความสัมพันธ์ไปกับเขาคนนั้น ก็ได้ หรือความสัมพันธ์ของคุณกำลังจะเริ่มต้นขึ้น อยู่ที่คุณนั้นจะเปิดหัวใจของตัวเองด้วย นี่อาจจะเป็นแค่แนวทางนะคะ แล้วก็ไม่สามารถไปตัดสินชีวิตของใครได้ และฟังอย่างมีสติ แล้วก็คิดดีคิดบวกเข้าไว้ก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำคอมเมนต์ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ